ครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับผมสมยศกับร้านออมทรัพย์โมบายเหมือนเคยนะครับ เคสนี้ก็จะเป็น Oppo A9 2020 นะครับ มากับอาการดับเปิดไม่ติดนะ ได้ตรวจเช็คระบบไฟเบื้องต้นแล้วปกติดีนะครับ เงื่อนไขในการซ่อมในครั้งนี้ก็คือลูกค้าต้องการข้อมูลรูปภาพที่อยู่ภายในตัวเครื่องก่อนที่เครื่องนั้นจะดับไปนะครับ
มือถือของเธอตั้งอยู่ไหน แบตหมดหรือหน้าจอแตกไหม
ช่างได้ทำการวิเคราะห์แล้วก็ตรวจเช็คแล้วนะครับ น่าจะเป็นสาเหตุจากตัว CPU นะครับที่เกิดความร้อนสูงทำให้ตะกั่ว
อย่ากังวลไปเราอยู่ไกล
ใต้ขา CPU นั้นเกิดด้านแล้วก็แคกขึ้นมานั่นเองครับ
ร้านออมทรัพย์โมบายที่นี่เล
ตามภาพเลยนะ
ย เรามีทีมงานมือโปรซ่อมได้ทุกปัญหา
ช่างก็ได้ทำการ ยกตัว CPU นะครับ ขึ้นมาแล้วก็ทำความสะอาดเปลี่ยนตะกั่วใหม่แล้วก็พร้อมที่จะบอลขาวางกลับเข้าไปนั่นเองนะครับ
ให้บริการด้วยใจไม่ต้องห่วงไม่ต้องรอ
เคสงานซ่อมแบบนี้มีเยอะขึ้นทุกวันนะครับมีเข้ามาที่ร้านอยู่ทุกวันเลยนะครับผมทำแทบจะไม่ทันเลยนะครับ
มือถือเสีย มาที่นี่สิออมทรัพย์โมบายซ่อมให้คืนดี หน้าจอพังแบตก็หมดบอกเรา
สำหรับพี่ๆช่างท่านใดที่สนใจที่อยากจะเรียนรู้วิธีการยกวาง CPU นะ
ซ่อมได้หมดรับรองจะพอใจ ร้านเราพร้อมบริการ
ก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ผมมีกลุ่มการเรียนรู้อยู่นะตรงนี้
ทุกอย่างที่เธออยากได้ซ่อมมือถือให้กลับมาดี
เพื่อ พอเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการ
ออมทรัพย์โมบายอยู่ที่นี
หาเงินนะครับในช่วงนี้นะครับ หรือพี่ๆช่างขาดเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ
่ โอ้
ไม่ว่าจะเป็นแผ่นเพจ
โอ้
ตะกั่วเหลวนะครับ หรือตัวอื่นๆนะ
โอ้
ก็สามารถคลิกดูนะครับ ที่ลิงก์ ใต้ตะกร้าตรงนี้เลย หรือว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์ตรงนี้ได้เลยนะครับ
บ่อยครั้งที่เจอปัญหา
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
เครื่องช้าหรือสัญญาณอ่อน อย่าลืมมาที่นี่เลย เราจะทำให้เธอไม่ผิดหวัง เรามีทีมงานมือโปรซ่อมได้ทุกปัญหา ให้บริการด้วยใจไม่ต้องห่วงไม่ต้องรอ มือถือเสียมาที่นี่สิออมทรัพย์โมบายซ่อมให้คืนดีหน้าจอพังแบตก็หมดบอกเราเราซ่อมได้หมดรับรองจะพอใจร้านเราพร้อมบริการทุกอย่างที่เธออยากได้ซ่อมมือถือให้กลับมาดี ออมทรัพย์โมบายอยู่ที่นี่ ถ้าสัญญาณอ่อนหรือเครือข่ายมีปัญหาเราก็พร้อมแก้ไขให้ใหม่ที่นี่เราใส่ใจทุกเรื่องให้มือถือของเธอเหมือนใหม่ มือถือเสียมาที่นี่สิออมทรัพย์โมบายซ่อมให้คืนดีหน้าจอพังแบตก็หมดบอกเรา